คันนี้ก็คือ yaris Ativ HEV GR Sport นะครับ ราคา 769,000 บาท อันนี้ก็เป็น yaris Ativ HEV นะ ก็คือตัวท็อปสุด ซึ่งจะได้ชุดแต่งภายนอกแล้วก็ช่วงล่างอีกต่างหากสำหรับคันนี้ นี่ ภายนอกนี่ ล้อแม็กแบบนี้นะครับ ก็ให้มาแล้วนะ ก็ดูหล่ออยู่กับชุดแต่งรอบคัน กันชนหน้านี่ แล้วก็ไฟหน้า อันนี้ตัวท็อปนะครับ ราคา 769 นะ ล้อเป็นล้อ 17 นะครับ เนี่ยด้านข้างถือว่าดูดีอยู่นะสำหรับตัวนี้ แล้วก็นี่ด้านท้ายนี่มีสปอยเลอร์หลังสีดำ แล้วก็พวกชุดแต่งกันชนหลังให้มาด้วยหลังคาดำด้วยนะครับ ภายในนี่คอนโซลนี่จอกลางสำหรับอัดแบบนี้ แล้วก็มีการเล่นโทนด้วยนะ นี่ที่วางแก้วอันนี้แบบนี้นะครับ มีเล่นโทนแล้วก็นี่พวงมาลัยมีปัก GR อีกต่างหากจอกลางแบบนี้ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮให้มาแล้ว เบาะปักคำว่า GR แบบนี้เลย แผงข้างจะแบบนี้นะครับ ลองนั่งดูก็ถือว่าพื้นที่ก็โอเคอยู่ แล้วก็นี่มีบังแดดมีกระจกแต่งหน้า ให้มาอันบิ๊กบึ้มแบบนี้เลยนะครับ แต่ไม่มีไฟนะ แล้วที่เก็บแว่นตานี่ต้องไปดูข้างหลังนี่ก็มีช่องแอร์หลัง แล้วก็พื้นที่เขาก็ประมาณหนึ่งก็คือรถก็ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าถ้าดูจากพื้นที่อันนี้ก็ไม่แย่นะครับ โอเคอยู่ แต่อันนี้จะไม่มีที่เท้าแขนนะ ก็คือเป็นแบบนี้เลย ไม่มีที่เท้าแขนที่วางแก้ว ก็ที่วางแก้วจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวลองนั่งให้ดู คือถ้าตัวไม่ใหญ่มาก พื้นที่แบบนี้ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็นี่มีแอร์หลัง USB หลังให้มาด้วยนะครับ ลองมาดูด้านท้ายบ้าง ด้านท้ายนี่ พื้นที่ก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าก็ไม่น้อยนะ ถ้ามองว่าเป็นรถเล็กอ่ะแล้วก็แผ่นปิดพวกนี้ อันนี้รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่หลังนะครับ แล้วก็อันนี้นี่ดูเปื่อยๆไปหน่อยนะ ก็แบบดูเปื่อยๆไปเลยขุมพลังเขาก็จะเป็น 1.5 ลิตรไฮบริดนะครับ ก็แบบตัวนี้เรื่องแรงก็ดีกว่า 1.2 ลิตรธรรมดา อันนี้ก็แบบว่าเทียบกับคู่แข่งก็ถือว่าก็ดูดีน่าสนใจกว่าเดิมนะ กับขุมพลัง 1.5 ลิตรไฮบริดของเขา แล้วก็อย่างการที่เซ็ตช่วงล่าง อันนี้ก็แตกต่างจากตัวปกติด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจแบบคนที่อยากได้แบบแต่งมาครบจบๆจากโรงงาน แล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องราคา ขุมพลังอันนี้ก็สู้คู่แข่งได้เรื่องแรงเรื่องประหยัด ก็แต่เดิม 1.2 ลิตรธรรมดา เรื่องความทนทานอันนี้อาจจะถูกใจ แต่ว่าเรื่องของ ขุมพลังของเขาความแรงอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ก็คือตัว HEV GR Sport ก็จะตอบโจทย์ข้อนี้มากขึ้นนะครับ กับราคา 769,000 บาทนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับ Yaris Ativ HEV GR Sport ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ